เริ่มโมโหใส่มันแล้ว เตะแล้วพี่ว่างั้น
เดี๋ยวตังดอกยอง
ตั้งดอกไล่ มวยไงสินี่ตะกร้านี่
เนอะกำลังไล่ลงไป
แม่น
ก็ว่าจอบนี่
ว่าแต่ไล่ ยายอาณาจักรกระตุ้มได้แล้วเนาะ งดกระตุ้มเนื้อ
นะจอนจานเลยเสียง
อาณาจักรด้านเลยกระตุ้ม
ให้ไปกลัวน้องออนนี่ละตัว
อาณาจักร
แบรนด์วีโว่หัวเว่ย
ต้องในการ
ดี
จามูส้มเดินเลยมูส้มนี่เปี้ย ส้มจ้อง
นะให้ไล่ไงกี่เปิ้แม่วาสนาว่าจะไปเอ็นไอจ้อยล่ะ ว่าจะเจ๊ส้มมาลงทะเบียนออนเร็วนะลุงรีบไปนะคุณตาเขาว่ารีบไปนะเขาว่า ออนเน่าวะจีสุอีจอย
ยอนอาจารย์ด้านกระตุ้มมันร้อนใน เด้อ
กุยกุยกุยบัง
จ้ามูต้นไม้ในอ๋อเลือกกระตุ้มไหน เอาล่องในอ๋อเลือกกระตุ้มมาล่องเจอเด้อกล้วยเท่าดุนแล้วก็บอกก็เจียงพวกก็ป้อนซ่องกลาง
นะโอ้ไงเล็กๆให้น้ำมวย500ตะกร้า100ตะกร้ายายจ้าจิ้มเลย
ไล่ใหม่ๆป่ะ
ไม่ตั้งแต่มูสุมังบ่ทันได้ไล่มานะ
ไอ้
ให้ไล่ง่วงเงาเลย
ไอ้จ้า
ไอ้เกิด FC ตั้งแต่ ตู้โกพัทยาเนาะ FC นำอยู่เรื่อยๆเนาะ
มันร้อนในนะ
วันนี้
วันนี้มัน
ยังยากเลย
เดี๋ยวนี้มันน้อยแล้ว
ส้มเพื่อหันลักไอ้เอานะส้มจ้าอ๋อส้มแน่ขนาดส้มเจ๊ยายส้มที่เขาให้นะ
นับดูประมาณ
เอามาปุ๊บเนี่ย
500
ต้องยายแล้ว
500 600
ยายสอนนื้อ มัน
แล้วยังไม่รวมกับที่เขาไลฟ์ในเฟซอีกนะ
กว้างด้านยาง กระเจ้าที่เรากันอัดจริงๆเรากล้อง
ก็จิ้มเกิดเจียงก็ได้ไล่เดียวเปิ้แม่ของให้
ทันทีเลย ไม่ค่อย
เนาะเวลายายเราบืนจาเนี่ย
ส้มพี่ละ
น้องเมาอ่อนเลยนะตัด
ที่มันเป็นมัด
มาตัด
เขาใส่ยูเรีย
บืน
อย่าเพิ่งให้มันกินมันสดๆนะเอามาถึงก็ ตากให้มันแห้งเหี่ยวๆหน่อย จะให้มันกินทีละมัด
มึงไงงานนี้
เอามาปุ๊บอย่า แพะยานะจ้าเป็นคันแพะมันไวรัสมันเยอะ
จ้าเดินลื้อๆตั้งแต่
ท่วมเลย
นี่ละโตะจะอ่อนเลยละ
จอดแล้วจอดจ้ากองดอน
อย่าทนจ้ามองโด
ทางนี่นะ
ไอ้โดไอ้นี่ยองดูหน่อยจ้าจ้ามามูเปลี่ยนนื้อมู ตัดมามูเปลี่ยนมูมอนื้อกันไอ้บะจ้าเองแก้ว
ที่ฮะอ่อนเนาะ
แก้วมูแตงกวานะ มูแก้วมูแตงกวานะพี่
บ้าน
น่าอยู่ ปล้องอ่อน
หน้ารูปร่างอะไรดิสวยมากเลย
ก็ไปติดตามอยู่ไปจุดปล้องอ่อนอ่อนไอ้อ่อนลื้อๆเลยนี่
ถ้าช้างเด็ก
ซ้ำลื้อๆไหม
ตอนนั้นปึ๊บโมนาสุที่นะไปคาตัวมานะมันจะไปคาตัวเรื่องให้จุดปล้องมันมองอันนี้อ่อน
ๆสวยตัวนี้แหละสวยดูที่ดูมา
ไปคาตัวแม่นไป
แต่ก็ทานด้วยอ่อน
อ้อครับนะเฮ้ยนี่เลิกอยู่แล้ว
มืด เกิด
ไร
ไอ้แม่ไอ้
อันนี้ไรอะไรไร
ไอ้ทาง YouTube
เข็นเนาะเฮ้ยแล้วเข็นแล้วเนี่ย
โอ้ไลฟ์ผ่านแอปบ่
ชำนาญน้ำหมอได้เลย
น่าจะไม่ต้องไลฟ์ผ่านแอปแล้วนี่
เออ
ไลฟ์ปกติเลย
แอปบ่
ไลฟ์ปกติเลยไม่ต้องผ่านแอปแล้ว
เออเนี่ยนะเอ็มลำก้อน
ก็ไอ้เกิดปัญหาล่ะ
ลำก้อนหรือเอ็มลำหมอ
ไอ้เคยเกิดน่ะน้อง
มังเปอร์วัง
ไม่เกินหรอกเดี๋ยวทำให้ดูนี่ ไลฟ์ได้เลยนี่ไม่ต้องผ่านแอปหรอกเดี๋ยวนี้นี่
แล้วสเตจริงไร
กดออกกดออกเลยกดออกเลย
เอากดแบบไหนเองบอกลุงว่า
เดี๋ยวสเตโตเนาะ
ปิดไปเลย
ไม่จียี่คุราโนโอเคโน
เออเนาะ
หรือกล้วยแม่แล้วไอ้ภาษาคอมเมนต์
ในจินซี่
กำลังกึดเปิด